ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันในเกม Quest Hunter กับ part ที่สามกันแล้วครับคุณผู้ชม ครับคุณผู้ชมก็เมื่อ part ที่แล้วเนี่ยเราไปจ้างช่างไม้ใช่ปะ แล้วก็นี่ครับผมเข้ามาดูแล้วครับ บ้านเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นไง และเขาก็แถมหม้อให้เราด้วยนะเนี่ย ดูสิ เอาไว้สร้างยาครับ ก็จะมียาฮิลนะ แล้วก็ยาอึดขึ้น สุดท้ายสีฟ้านี่จะเป็นยา attack ครับ ก็ตีแรงขึ้นใช่ปะไหนเข้าไปดูบ้านสิ บ้านสุขสันต์ นี่ครับ อย่างเจ๋งมีบ้านเป็นของตัวเองด้วย อ๋อมีที่เก็บของด้วยนะ หรือไม่ใช่ เดี๋ยวเปิดแป๊บ อ๋อเป็นของครับ ไม่ใช่ที่เก็บของ ตีของในบ้านได้ด้วย แล้วมันทำอะไรได้ก็ไม่รู้นะ โอเค ออกก่อน ว่าแต่ขายของได้ยังเนี่ย สวัสดีครับเพื่อน ช่างไม้ นี่ครับเราสามารถคราฟของได้แล้วครับตอนนี้ แล้วก็มีขายของแล้วนี่ไง นี่แหละที่ต้องการครับ ขายอะไรดี ขายไม้มีตั้งเก้าสิบเอ็ดเชียว ขายสักสี่สิบ แล้วก็หินเรามีแปดสิบสี่ครับ ขายสักสี่สิบ โอเค เห็ดเหลืองนี่ก็เยอะอยู่นะ เอาสักสิบห้า แล้วก็อันสุดท้ายครับ เป็นอัปเกรดนะนี่ ก็อัพกระเป๋าก่อนเลยครับ ใช้เงินห้าสิบนะ แล้วก็ใช้ของนิดหน่อย น่าจะมีครบ จัดไป ไหนดูดีได้กี่ช่อง ก็เพิ่มมา ช่องเดียว เอาจริงไหมเนี่ย งั้นเอาอีก ได้มาสองช่อง โอเค เราควรจะอัปเกรดหีบด้วยปะ น่าจะเพิ่มขึ้นหนึ่งช่องไหม อ้าวไม่เหมือนกระเป๋าครับ หีบนี่เพิ่มทีห้าช่องใช่ ไม่ยุติธรรม เอาพวกแร่เก็บไปครับ แล้วก็เอาหนังนี่เก็บไป โอเค ประมาณนี้ ช่องว่างเยอะอยู่ มา มาต่อกันเลยครับ เรามี quest ค้างไหม อ่าสวัสดีเพื่อน แข่งไว้ดิ เปิบเปิบเปิบ มีของที่เราทิ้งไว้ด้วย เมื่อ part ที่แล้วนะ เอาไปขายดิ ตอนนี้เราขายของได้แล้วครับคุณผู้ชม ตรงนี้ขุดได้ครับ มาเวล ดูซิ ต้องหาของไปอัพกระเป๋าเพิ่มนะเนี่ย เกมนี้นี่ช่องเก็บของจำเป็นครับ ได้คริสตัลมาด้วย กินเบอร์รี่ พวกของเก่านี่เราขายได้เท่าไหร่เนี่ย อุ้ยได้เยอะอยู่นะยี่สิบเนี่ยอันนี้ ก็บวกได้ห้าสิบเก้าครับ อย่างรวยบอกเลย quest เขาให้เราลงไปทำอะไรไม่รู้ด้านล่าง อ้าวเจอกบยักษ์ กบบอส นี่แน่ แช่แข็งก่อนลืม โหเสียเลือดเลย กบนี่เออใช้ได้นะ ป้าบเขาให้ ป้าบเขาให้ เอ๊ะเหมือนมันงงมันอะ งงโดนไปทีหนึ่งเรา ก็มาดูซิ quest ให้เราไปทำอะไรไม่รู้ครับ มาเคลียร์สุสานหรือเปล่าตรงนี้ อย่างเยอะครับบอกเลย มาดิครับ ป้าบเขาให้ ไดโย ไดโย ตีไม่เลี้ยง มาดิครับ เฮ้ยอะไรอะ หัวกะโหลกทองคำครับ เดี๋ยวจัดการพวกนี้ก่อน ตัวใส่หมวกนี่เอิด มา แล้วก็โยกนี่เหรอ อ้าวไม้ก็เด้นออกไปข้างนอก อ๋อนี่ได้แล้วครับ ได้หินมาแล้วก็วางนี่ใช่ปะ ปึ๊บเขาให้ จุดคบเพลิงด้วย แล้วก็โยกนี้ปิด อ๋อนี่ไง เย้ยเป็นขบวนเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวกินก่อน ปั๊มปั๊มปั๊ม ลืมปั๊ม อืมอย่างเยอะเยอะ มาอีกครับล่วง ไหนดู quest สิ quest เสร็จแล้วด้วย เกิดแล้วตัวนี้ เดี๋ยวขอเคลียร์แถวนี้ก่อนครับยังเยอะ ข้างบนก็มา ปึ๊บขอให้ อ๋อตรงนี้เรายังไม่ได้สับเลยสับสวิตช์ก่อน โอเค ก็ quest เขาให้เราไปไหนอีกแล้ว map นี้ยังไม่เสร็จเลยนะต้องไปอีกแล้วเหรอ ให้ไปไหนก็ไม่รู้ อ๋อปลดล็อกพื้นที่ใหม่ครับเป็น blacksmith แต่ระหว่างทางเจอขุมทรัพย์ซะอย่างนั้น มันก็ต้องแวะไป มีโจรด้วย มีโจรป่า แข็งไว้ซะ โดน โดน มีครับด้านหน้านี่เลย โดน เฮ้ย โดน กบมา กบนี้ไม่เก่งนี่นะลืมไป ไม่ต้องใช้ skill ก็ได้ มีเบอร์รี่กิน จุดไฟไม่ต้องก็ได้นะ อันนี้เราไม่ได้มาบ่อยๆครับ พื้นที่นี้ มันเป็นพื้นที่สุ่มขึ้นมาระหว่างทางอะนะ นานๆจะมาเจอทีหนึ่ง ด้านบนมีกิ้งก่าด้วย อ้าว วืด ตีผิดทาง โอ้โห ถังเยอะ ถังเยอะ เก็บให้หมด อ้าว เจอ secret secret เอ้ย golem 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 นี่โหด ต้องรีบ ต้องรีบตี ต้องรีบตี ดีนะ skill เราเอาไว้เยอะครับ ก็เลยนานหน่อยนะ แช่แข็ง กบโดน กบโดน ตรงนี้มีขุดครับ ขอของดีๆ มาแวว ข้างในมีอะไรบ้าง มีคริสตัลครับ คริสตัลนี่ต้องเก็บเลยนะ อัพ skill ได้ เก็บก่อน โอเค เหมือนจะเคลียร์ปะ เราจะไป blacksmith house ครับ เป็นบ้านช่างตีเหล็กใช่ปะ ทำอาวุธได้ปะอย่างงี้ เราจะมีอาวุธใหม่ๆ คุณเป็นช่างตีเหล็กใช่ปะ ใช่ คุณรู้ไหมว่าพระอาทิตย์หายไปไหนครับ ฉันก็มองไม่เห็นอะไรเลยเหมือนกันเนี่ย ความมืดเนี่ยมันปกคลุมทุกอย่างไปหมดเลย น่าจะเป็นผลมาจากเวทมนต์ คุณสร้างอาวุธให้ผมได้เปล่า ฉันช่วยไม่ได้หรอก เพราะว่าตอนนี้ค้อนของฉันมันถูกขโมยไป คุณจะช่วยผมไหมถ้าผมหาค้อนเจอ เจอครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ครับ ค้อนเนี่ย ฉันเห็นมันเมื่อวานนี้ รูปร่างค้อนมันเป็นยังไง มันทั้งใหญ่แล้วก็หนักด้วย โอเค เดี๋ยวผมไปหาให้ ก็คือเขายังสร้างอาวุธให้เราไม่ได้ครับ เพราะว่าค้อนหายซะอย่างนั้น มีโจรแถวนี้มีโจร ใครขโมย ไอ้พวกกบนี่มาอย่างเยอะเลยครับ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว ทีละตัวทีละตัว อืม ออกอาวุธ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ โดน โดน โห เยอะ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  เป็นดงเลย อือหือ ได้อยู่ กินด้วยเลยครับ จังหวะนี้ อย่างเยอะ มาเป็นกองทัพเลยครับ ยังไม่หมดด้วยนะ นี่มันกลางป่าเลยเนี่ยนะ โอเค ร่วง ค้อนอย่างนั้นเหรอ อันนี้ไม่มีจุดบอกด้วยครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องหาเองอะมั้ง นี่เน่ คบเพลิงเราเหลือสองนะ ควรจุดไหม เอาไว้ก่อน เริ่มน้อยครับ แสดงว่าอยู่ในถ้ำแน่เลยคุณผู้ชม ว่าไหม เฮ้ย ตรงนี้ขุดได้ปะ หรือว่าอยู่ในแถวนี้เปล่า ในกล่องนี้มีอะไรดูสิ ได้เพชรด้วย ไม่มีครับ สงสัยผมว่าเข้าถ้ำแน่เลยครับเป็นแบบดันเจียนอะใช่ป่ะ มีกบเหลืออีกหนึ่งตัวป้าบให้ ไปดูสิ ในนี้หรือเปล่า ใครเนี่ยขโมยค้อนเข้าไป เอาละครับตอนนี้ เข้ามาในดันเจียนแล้ว มีคนจุดไฟไว้ให้หนึ่งอันครับ จะมาหาค้อนหน่อยสิค้อน เฮ้ยนั่นตัวอะไรอะโจรนี่ใช่ป่ะ มีเห็ดสีม่วงด้วยเหรอในนี้ ของใหม่ครับ อุ๊ยมีกบอึดกบสีใหม่ รู้สึกว่าคบเพลิงเนี่ยจะเป็นจุด checkpoint ด้วยนะ สมมติเรากลัวว่าเราจะตายตรงไหนเงี้ยเราค่อยจุดนะ เราไม่มีพอจะจุดทั้งหมดครับ มีตัวหนึ่งเป็นโจรอีกตัวเป็นคนรับ quest เฉย ได้คบเพลิงด้วย ขอเคลียร์แถวนี้ก่อนเพื่อนเดี๋ยวไปคุยด้วยนะ เดี๋ยวดูสิ เราจะต้องจ่ายค่าผ่านทางก่อนนะนายมีเงินหรือเปล่าล่ะ ก็จะมีแบบว่าไปท้าสู้กับมันนะ แล้วก็อันที่สองนี้เหมือนจะให้เงินมันนะมันก็จะไม่สู้ด้วย อันที่สามเราก็กล่าวหามันเลยครับว่าแกใช่ไหมขโมยค้อนของช่างตีเหล็กไปเอออันนี้ดีกว่า แกคิดว่าแกฉลาดอย่างนั้นเลยแกต้องส่งของมีค่ามาให้ฉัน โอเคงั้นฉันจะจัดการแกอย่างสาสมเลยก็ได้มา ขู่อยู่นั่นนะนะถามหน่อยก็ไม่ได้นี่แน่แตกไปซะนี่ไงค้อนใช่ปะเจอแล้วไอตัวนี้นี่เอง แหมทำเป็นขู่เรานะ จะมาเอาเงินฉันอย่างนั้นเลย ตรงนี้มีแสงครับ ขุดไม่ได้แฮะ ก็ได้คบเพลิงมาครับแต่ผมจะไม่จุดนะ เอาไปใช้แมปอื่นดีกว่า ด้านบนนั่นทำไมมันมืดงั้นนะ มีโจรด้วยเห็นมาแล้วหนึ่ง แข็ง เรียบร้อย ปึ๊บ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 ล่วง ยังไม่หมดครับเห็นอีก เอาด้านซ้ายก่อนนี่แน่อ้าวไม่โดน เดี๋ยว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  กันผิดด้านกันผิดด้าน จุดยุทธศาสตร์ไม่ดีเลยแถวนี้มองไม่เห็น แข็งไปซะ นี่เนี่ย โอเคกินเบอร์รี่ ดีแล้วมีเบอร์รี่ให้กินครับ ตรงนี้ควรจุดไฟไหม ไม่จุดอะงกเก็บไว้ก่อน เอ้ามีกิ้งก่าอีกตัวหนึ่ง นี่เนี่ย ตรงนี้ก็เคลียร์แล้วครับ เอาค้อนให้ช่างตีเหล็กกัน มาถึงแล้ว เอาค้อนไปเลยเพื่อน เอามาสามร้อยด้วย แล้วคุณสามารถหลอมอาวุธอะไรได้บ้างเนี่ย ฉันสามารถทำกระบองหนามได้ด้วยนะ หรือแม้แต่ดาบเก่าๆ ดาบกับไม้กระบองอะ เอาดาบได้ปะ ต้องการสิบไม้นะ แล้วก็สิบห้าหิน เรา level up ด้วยครับ อัพอะไรดี อัพเลือดก่อนหนึ่งนะ แล้วก็เอาสะท้อนสองเลย โอเค ตอนนี้ skill ใหม่ปลดล็อกอีกแล้วเหรอ เป็น fireball นะนี่ ผมไม่เอาอ่ะ ผมจะรอไปอัพนี่เลยครับ เป็นสายฟ้าดีกว่า แล้วก็มี skill ดาบ ก็อัพไปก็ได้ แล้วก็ส่ง quest เลยนะ เพราะว่าเราน่าจะมีของพอใช่ปะ เอาไปเลยครับ เรียบร้อยครับ ได้ดาบมาแล้ว เยี่ยมไปเลย ไหนมาดูซิ นี่ครับดาบ แต่ว่าอาวุธของผมเนี่ย มันโหดกว่านะ แรงกว่าเจ็ดนะ ก็เพราะว่าผมไปตีบอสมานะ ดาบนี่คือเทียบไม่ได้เลยครับ เพราะฉะนั้นเราจะเอาดาบไปขายดีกว่า ไป แล้วก็ปลดล็อกที่ใหม่ครับ เป็น dungeon ด้วย ค่อยว่ากัน กลับแคมป์ก่อน กลับมาเร็วเพื่อนๆ ขายของก่อนเลยครับ หินนี่ได้มาเยอะเลยเหรอ ขายไปสักห้าสิบ ขายหมวกด้วย ใช่ จัดไป เอาดาบไปด้วยครับ ได้สิบเก้า อย่างรวย แล้วก็ทำยาได้ปะ แล้วขาดดอกไม้นะ ไม่รู้หาจากไหนด้วย แล้วก็ช่างตีเหล็กย้ายมาอยู่แคมป์เราแล้วนะตอนนี้ นี่ครับ มีของคราฟใหม่เต็มเลยครับ เป็นโล่นะนี้ ก็มีกระทะอะไรพวกนี้เบาหมดเลยครับ สู้ดาบเราไม่ได้ อันนี้ได้ สีทองนี่ โห ดาบอย่างโหดนะบอกเลย ผมจะรอทำดาบทองเลยดีกว่า เดี๋ยวรอหาคริสตัลสีฟ้าได้ก่อน แล้วเราจะกลับมาจัดนะเพื่อน ครับ ก็สำหรับเกม Quest Hunter นะ ใน part นี้ผมจบไว้แค่นี้ก่อนครับ ก็ part นี้ได้ช่างตีเหล็กมาเป็นพวกแล้วครับ ตอนนี้เขามาอยู่บ้านเราแล้วนะ แล้วก็ได้บ้านใหม่ด้วย สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้ว อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ บ๊ายบาย